สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ผมไปแอบขอโมยบักเมาอะไรหมักเมาหรือบักเมาเนี่ยมากินอยู่ภาษาบ้านผมเขาเรียกว่าเก็บกระดามนี่ครับบักเมาเขาว่าบักเมาแต่บ้านผมเรียกว่าเก็บกระดามใช่หรือเปล่าน้อ

mata